เรื่องราวให้ฟังก่อนใคร อยู่กับเธอแล้วมันอุ่นใจเริ่ม
แปดนาฬิกาสามสิบสองนาทีเรื่องเล่าเช้านี้กลับมาว่ากันต่อนะครับ ไปดูความคืบหน้าพระเอกของเรานะครับปอทฤษฎีสหวงษ์ซึ่งเมื่อวานนี้ช่วงเช้า คุณพ่อสงวน สหวงษ์นะครับลงมาจากชั้นเก้าไปใส่บาตรบริเวณหน้าสถาบันมะเร็งแห่งชาติ แล้วก็อธิษฐานให้ผลบุญ ขอให้ลูกปอมีอาการดีขึ้น ขณะที่ภรรยาคือคุณโบแวนด้าก็เข้าไปเช็ดตัวทำความสะอาด แล้วก็เอาคลิปเสียงน้องมะลิ ไปเปิดให้พ่อปอฟัง จากนั้นนะครับคณะแพทย์ก็เข้าไปตรวจร่างกายของปอ อยู่ระยะหนึ่งก่อนจะกลับออกมาพูดคุยกับคุณพ่อกับอาน้ำอ้อย โดยที่บอกนะครับว่า ขณะนี้มีการปรับแผนการรักษาเพราะคนไข้ก็คือคุณปอเนี่ยมีอาการติดเชื้อที่ปอดก็อย่างที่เรานำเสนอไป อยู่ในช่วงเวลาที่จะจัดการกับเชื้อตัวนี้ที่ปอด อาน้ำอ้อยสอนมนตราบอกนะครับว่าทีมแพทย์สรุปอาการที่เกิดขึ้นทั้งหมดหลังตรวจร่างกายเพื่อนำข้อสรุปไปหารือกันเพื่อจะปรับเปลี่ยนวิธี โดยแพทย์จะร่วมกันลงความเห็นแนวทางการรักษาที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง คุณหมอบอกกับญาติว่าการรักษาที่ผ่านมาเนี่ยเดินทางมาถูกทางแล้วเพียงแต่การติดเชื้อที่ปอดเนี่ยมันน่ากังวล จะต้องเฝ้าระวังชั่วโมงต่อชั่วโมง ซึ่ง ถึงจะยังไม่ดีขึ้นแต่ก็ไม่ได้แย่ลงนะครับ ส่วนตับจะฟื้นตัวได้เมื่อไหร่เนี่ย
อันนี้ต้องรอให้คุณหมอออกมาชี้แจงให้ชัดเจนนะคะน้ำอ้อยบอกว่าตอนนี้ระดมคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆมาคอยเฝ้าระวังอาการคุณปอเนี่ย เจ็ดถึงแปด คนแล้วก็มีทีมพยาบาลผู้ชำนาญการ เก้าถึงสิบ คนโดยสรุปแล้วอาน้ำอ้อยบอกว่าอาการของคุณปอยังอยู่ในภาวะวิกฤตนะคะตัวคุณโบเองภรรยาเนี่ยเข้าไปดูแลไปเช็ดตัวสามีก็ได้เพียงแค่ระยะเวลาสั้นๆเนื่องจากก็เกรงเรื่องติดเชื้อค่ะ
ประเด็นที่อาน้ำอ้อยอาน้ำอ้อยเป็นห่วงตอนนี้ก็คือน้องมะลิลูกสาวของปอ เพราะตอนนี้เป็นที่รู้จักก็มีคนชื่นชอบในความน่ารักและความสดใส แต่ครอบครัวของปอโดยเฉพาะแม่ของมะลิคุณโบแวนด้ากำลังรู้สึกว่าเหมือนกับถูกคุกคามความเป็นส่วนตัว เพราะมีคนเข้าไปหาถึงบ้าน ไปจ้องจ้องมองมองแอบถ่ายรูปแล้วเอาไปเผยแพร่ บางส่วนเข้าไปในหมู่บ้านแล้วมาถามหาบ้านมะลิ ซึ่งไม่ได้นะฮะ อาน้ำอ้อยก็บอกนะครับว่านี่สร้างความกังวลใจให้กับครอบครัวกับคนในหมู่บ้าน ถึงขั้นกำลังปรึกษาหารือกันอยู่ว่าจะพาน้องไปอยู่ที่อื่นชั่วคราวเนี่ย ไปฟังเสียงดูนะฮะ
เอ่อ เอ่อที่ที่คือมีการร้องเรียน มีการร้องเรียนในบริเวณหมู่บ้านนะครับคือเอ่อเริ่มจะไม่เป็นที่ ส่วนตัวเท่านั้นเองก็เลยขอกลับวิงวอนว่า ความเป็นส่วนตัวของแต่ละคนเนี่ยมีมีข้อจำกัดหมดนะเท่ากันหมดคือความเป็นส่วนตัวก็เลยต้องขอความร่วมมือตรงนี้น้องมะลิก็ทุกคนก็เห็นว่าเป็น เป็นเป็นอะไรอ่ะเป็นขวัญใจนะครับแล้วก็ทุกอย่างก็ดูน่ารักสดชื่นตลอดและทุกคนที่พบเห็นเนี่ยก็จะ อด เทใจรักไม่ได้นะครับแต่ว่าก็ต้องขอความเห็นใจด้วยนะคะในขณะที่ครอบครัวเนี่ยยังคุณพ่อเขาอะปอยังอยู่ตรงนี้แม่เขายังกังวลใจอยู่เพราะฉะนั้นมะลิเนี่ยจะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวพ่อแม่ลูกก็มีแค่เข้าไปดูดูด้อมๆมองๆว่าหลังไหนอยู่ตรงไหนแอบถ่ายรูปไปแล้วก็ไป เผยแพร่ต้องรับปรึกษากันอยู่ครับในส่วนที่ที่น้องมะลิจะปลอดภัยหน่อยเพราะไม่งั้นเนี่ยเอ่อมันจะกลายเป็นแบบ มันไม่ควรจะเกิดขึ้นน่ะนะครับอันนี้เขาคงเข้าใจ
นั่นแหละฮะ ก็อย่าเลยนะครับให้ความเป็นส่วนตัว
ค่ะ
ขณะที่คุณพ่อสงวนชาวงเมื่อวานนี้ ได้ใช้โอกาสนี้เพราะใกล้กับเทศกาลวันพ่อ บอกเล่าเรื่องราวความผูกพันระหว่างพ่อกับปอ ว่ามีให้กันตลอด ทั้งความรักความห่วงใยความปรารถนาดีแม้จะอยู่ห่างกัน เพราะพ่อก็อยู่บุรีรัมย์ปอก็ทำงานเนี่ยนะฮะ แต่วันพ่อของทุกปี ก็จะไปร่วมงานกันพ่อลูกทำกิจกรรมกินข้าวด้วยกันเป็นครอบครัว ปอเนี่ยเป็นคนห่วงครอบครัวมากจะพาน้องๆมากราบพ่อกราบแม่ ถ้าไม่ได้กลับบุรีรัมย์พ่อก็จะลงมา และปอเป็นคนที่กล้ากอดพ่อกอดแม่มาแต่ไหนแต่ไร
ไม่อายที่จะกอดพ่อแม่นะคะ ทุกวันพ่อเนี่ย คุณพ่อบอกว่าคุณปอก็จะมาไหว้พ่อค่ะ
ซึ่งทุกปี ปอก็ไม่เคยมีอะไรให้ต้องเป็นห่วงทำงานไปปกติและจะกลับมากอดคุณพ่อคุณแม่
ไม่มีอะไรบ่งชี้ ค่ะ
แต่ปีนี้ปอโชคร้ายเพราะมีเรื่องใหญ่ถึงสองครั้ง คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ทั้งห่วงทั้งสงสาร แต่ก็ต้องทำใจให้สบายและเผชิญหน้ากับสิ่งที่เกิดขึ้น ส่วนนักข่าวก็ถามนะครับว่า อยากได้อะไรเป็นของขวัญ
คุณพ่อก็บอกว่าอยากจะให้คุณปอหาย อยากให้กลับมาอยู่กับพวกเรา
ปอเป็นคนที่รักและห่วง ห่วงห่วงพ่อห่วงแม่มากครับ จะไปกราบ ครับพาน้องพาน้องทำทุกปีปอเป็นเป็นคนที่กล้ากอดพ่อแม่มาแต่ไหนแต่ไร ครับ ครับกล้าบอกรัก ทุกคนครับ น้องทั้งสองคนก็เหมือนกัน ไม่เคอะเขินที่จะกอดพ่อเพราะวันพ่อเขาก็จะไปกอดพ่อไปไหว้พ่อไม่ไม่มีไม่มีอะไรที่จะบ่งชี้ว่าหรือหรือเตือนเราว่าเขาจะเขาจะเป็นอย่างนี้ นี่แหละครับมันมันมัน แต่ปอก็โชคร้ายมากปีนี้นะครับสองครั้งสองคราใหญ่ๆนะครับก็ คนคนคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ ก็ทั้งเป็นห่วงทั้งสงสาร นะครับ
ถ้าของขวัญวันพ่อปีนี้ขอได้พ่ออยากจะขออะไรครับ
ขอให้เขาหายครับ หายกลับมาอยู่กับพวกเรา ครับพ่อก็พยายามดูแลตัวเอง พยายามนอนให้ได้พยายามทานให้ได้ นะครับพยายามทำตัวให้สบายใจ ในบางครั้งในบางสิ่งเราก็ต้องยอมรับ โดยเฉพาะที่พ่อพูดวันนั้นตั้งแต่แรกเราบอกว่าบางครั้งเราเวลาเราเผชิญกับสิ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้เนี่ย เราก็ต้องยอมเขา เราก็ต้องทำใจกับเขาหาความสุขกับเขา ใช่ไหมครับดีกว่าไปนั่งตีโพยตีพายแล้วตัวก็จะอ่อนแรงลง แล้วผมยังมองว่าจากอำนาจแห่งความหวังดีความปรารถนาดีของประชาชนเนี่ย มันคงจะเป็นพลังรวมกันเข้าไปทำให้เกิดปาฏิหาริย์ทำให้การรักษาของคุณหมอนั้น ได้ผลในระดับอย่างที่เราทราบกันครับ
อ่ะก็เป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อนะครับ รวมถึงครอบครัวทุกคนนะฮะ
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ